อืม update ใหม่เว้ยขอดู update หน่อยสิ update ครั้งที่ สิบเจ็ด ใช่ไหมจากแบบ PetGo ทุกคนมี Cupid board เข้ามา มีอ่า huge pet Valentine pet มี Valentine dice มี tile upgrade มี special เอ่อ tile มี upgrade tree เหรอ มี game booster มี game dice แล้วก็มีอ่า Valentine present Cupid pack forever แล้วก็มี love pack อ่ะ update มีมานี้อืมอัปเกรดเหรอ แป๊บนึงขอดูก่อน อัปเกรด อ่ะ อัปเกรดมาอืมใช้สกุลเงิน love ทุกคน อืม ต้องเล่นมินิเกมก่อนใช่ไหมอ่ะ อันนี้เคลมมา ต้องไปยืนหรือว่ายังไงอ่ะ อ่า อันนี้พี่ไม่แน่ใจฮะ เล่นยังไงเอ่ย อันนี้คืออะไรคิวปิด อ๋อ ต้องไปยืนตรงกลางทุกคน แล้วก็เล่นมินิเกมใช่ไหมเพื่อสุ่มเกมเศรษฐีทุกคน อืม อ่ะ หมุนเจ็ดครั้ง อ่ะ เดินไป เดินช้าจังเลยฮะ ฟึบ อืม ต้องอัปเกรดก่อนหรือเปล่าอ่าแป๊บหนึ่งนะ คือมันมีช่องที่เรา อ๋อ ต้องผ่านหนึ่งช่องเพื่อได้เงินใช่ไหมอืมอันนี้ฮิวเพกทุกคน ถ้าสมมติเราสุ่มไปแล้วเออเรามาตกที่ช่องนี้ปุ๊บ ก็คือเราจะได้ฮิวไปเลยใช่ไหมเฮ้ย เอาเรื่องไง ฮิวเชน อันนี้อ่ากล่องเหรอทำไมเออเปิดไม่ได้หมายความว่าไง หรือว่าพี่ยังเออ <laughs> ยังอัปเกรดไม่ตัน อ่านี่เป็นไงนะทุกคน ดีพี่ขออนุญาตเข้าดู update เต็มกันแล้วนะว่ามีอะไร update เข้ามาบ้างนะทุกคนแปะเดย์ครั้งที่สิบเจ็ดอือฮึอันนี้ Cupid board โอเคฮิวเพกใช่ไหมมีทั้งหมดสองตัวทุกคนมีอ่าเจ้าอะไรเจ้า bear กับเออยูนิคอร์นนี่เป็นเพกใหม่มีทั้งหมดสิบเอ็ดตัวที่เข้ามาทุกคนอือฮึแล้วก็อ่าโอเคเพกใหม่เหมือนกันเป็น Valentine dice อือฮึอันนี้คืออะไรอ่ะ tile upgrade ก็คล้ายๆกับไอ้สร้าง landmark อะไรพวกนี้ไหมอืมอาจจะใช่ อันนี้เป็น Special Tile หมายถึงว่าถ้าสมมติเราไปอยู่ในช่องไหนก็คือเราจะได้ reward ตามนั้นใช่ไหมอาจจะเป็นอย่างนั้นนะมั้งอืมมีโอกาสได้ยิวมีโอกาสได้เอ่อ chest money Cupid egg อืมโอเคอ่ะน่าจะมีมานี่แหละ แล้วก็อันนี้อัปเกรด อันนี้เป็น potion อืมอันนี้เป็นอ่า game dice มีอยู่สามแบบเฮ้ยเฮ้ยแล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะ present gift เหรออ่าโอเค อันนี้ pack forever โดนมีไททานิกโอ้ไททานิกแย่อืมอ่ะ update มาเนี่ยใครคนไหนนะที่ไม่ค่อยมีเวลาแล้วอยากหาวิธีฟาร์มแบบ เอ เอฟ เค เนี่ย พี่แนะนำแอปนี้เลย UgPhone ทางแอปนั้นเป็นระบบ cloud phone ที่เราสามารถ เอ เอฟ เค ได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วเรายังสามารถ เอ เอฟ เค แบบปิดหน้าจอได้อีกด้วย ถ้าสมมติทุกคนโหลดผ่านลิงก์ของพี่นะ ทุกคนจะได้ส่วนลด ยี่สิบ บาทต่อครั้ง แล้วก็สำหรับใครนะที่เพิ่งใช้ครั้งแรกเนี่ย ให้ทุกคนกดไปที่ ยู วี พี นะ จะมีในส่วนที่เป็นทดลองฟรี สี่ ชั่วโมง ทุกคนสามารถซื้อในส่วนของทดลองฟรีมาใช้ก่อนก็ได้สำหรับใครที่สนใจนะ สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ลองเล่นดูก่อนแล้วกัน อืมเข้ามาเลยไอ้น้อง ก็คือพี่ต้องเล่นให้ครบหนึ่งรอบก่อนเพื่อปลดล็อกไอ้ช่องอะไรพวกนี้ทุกคน อืมอ่ะ เดินมา เดินช้ามากเลยอ่ะ โอเค มี auto ไหมอ่ะ หรือว่าเราต้องกดสุ่มเองเนี่ย <laughs> อ่ะฮะ อ่ะ สร้างมาร้อยห้าสิบ เพิ่ม lucky อีกหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์คูณหนึ่งร้อยดิเออ อ่ะเก้า เฮ้ย อะไรอะเชดเหรอ อัปเกรดดีมาหนึ่งร้อยอืออัปเกรดมา แล้วก็สุ่ม อันนี้น้ำยา booster boost อะไรอะ boost เร็วขึ้นหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อะ เคลมมาสิ อันนี้อัปเกรดมา น้ำยา booster เอ่อ อ่ะ boost มาหนึ่งขวด อืมเร็วขึ้นขนาดไหนวะหมายถึงว่าสุ่มเร็วขึ้นนะ อยากได้แบบเดินเร็วขึ้นนะมีไหมอ่ะ อัปเกรดมา สุ่มเร็วขึ้น เฮ้ย หิวอัปเกรดมา อืมสุ่ม แล้วก็อันนี้อัปเกรดได้มา auto ไดเอ้ย นี่ auto ไดปะโถอัปเกรดมาอันนี้ แล้วก็อันนี้หนึ่งพันอันนี้พันห้าอัปเกรดมา auto ไดอ่ะ auto ไดอ๋อนี่นี่นี่อืมเฮ้ย สุ่มสองฟองอัปเกรดมา อีเวนต์นี้ไม่ค่อยมีอะไรมากทุกคน ก็แค่เออ เอ้ย อะไร กิฟกิฟใคร <laughs> อีเวนต์นี้ไม่ค่อยมีอะไรมากทุกคนก็แค่เออเป็นบอร์ดเกมเฉยอะเน้นแค่ เอ เอฟ เค หรือมั้งแบบเนี้ยอ่ะเดี๋ยวพี่ขออนุญาต เอ เอฟ เค ไปสักแป๊บนึงทุกคนไป
My head in my hands, listen up, says my teacher. In front of the class, he says if you're not a believer, of my views, that's on you. Better shape up and pay your dues. Of my views, that's on you. I'll be on a flight soon.
เล่นไปเล่นมาก็เจอสูตรโกงทุกคน ก็คือถ้าสมมติเราใช้ auto click กดตรงอ่าไอตรง reroll เนี่ย คือมันจะเดินเร็วขึ้นแถมเราไม่ต้องใช้ไอ้น้ำยา booster อะไรเลยอ่ะ อืม พี่แนะนำเลยนะ <laughs> อ่ะ ประมาณนี้ทุกคนในส่วนเอ่ออัปเดตวาเลนไทน์ของแบบ PetGo อืมอ่ะงั้นก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวโอเคมันเดินเลยอ่ะโอ้ทุกคนประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ไม่ได้เนี่ยไอ้รู้สึกว่าเออพี่เดินไปสองสามรอบแล้วพี่ก็จะได้ไอ้ไข่มาใช่ไหมเอานี่ทุกคน อืมอ่ะเปิดมาสิห้าฟอง โอเคแม่งโคตรเกลือ แล้วก็เมื่อคืนอ่ะไข่ไฮเอ็กอ่ะเปิดมา อ่าพี่ขออนุญาต booster ก่อนนะ boost boost เอ่ออ่า boost อ่า boost นี่ด้วย อือฮึอ่ะเปิดมาไข่ไฮเอ็กก่อนจบคลิป ถ้าได้คิวจะดีมาก Galaxy Fuck อ่ะโอ้ทุกประมาณนี้ก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้ฮะสุดไม่เลยฮะ